สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กันที่ตำบลแม่สุกนะครับอำเภอแจ้ห่มนะครับ จังหวัดลำปาง แปลงนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับจังหวัดลำปางนะครับ เราต่อเนื่องมาจากจังหวัดแพร่นะครับ ก็ เดินทางมา 180 โลนะครับ จากจังหวัดแพร่นะครับ วิ่งมาทางเด่นชัย ก็มาถึงเมื่อวานนี้นะครับ ช่วง บ่ายๆเมื่อวานช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ลงมาถึงก็ลงมือเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้มันทั้งหมด3ไร่นะครับ ลักษณะพื้นที่เนาะจะเป็นแบบนู้นเลยตอนของเดิมมันจะเป็นแบบชั้นเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นลงไปนะครับ เป็นเหมือนนาขั้นบันไดนะครับ ที่ก็มีโฉนดถูกต้องนะครับผม พื้นที่นะครับ ถ้าดูจากวิดีโอต้นคลิปเนาะมันจะแหลมปลายแล้วก็โค้งนิดๆนะครับ ก็คือ นาเขาแบ่งกันไว้แบบนี้แล้วนะครับเจ้าของที่ก็ให้เอาตามแนวคันนาเดิมเลย นะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยตัวร่องน้ำนะครับ ความกว้าง 3 เมตร ลึก 1.10 เมตรนะครับ เรายกคันดินทั้งสองข้างนะครับ เป็นเหมือนคันล้อมกันน้ำเล็กๆนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณ 1 เมตรถึง1เมตร50นะครับ ความสูงก็มีตั้งแต่ 50 เซนไปยันเมตรหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า มันจะเสริมไปตามพื้นที่นะครับ ตรงไหนสูงเยอะพ้นน้ำเราก็จะไม่เสริมให้มันมากนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้ตัวร่องน้ำที่กว้างนะครับ เพราะว่าเราจะชดเชยกับดินที่พื้นที่นี้มันเป็นดินทรายนะครับ ดินร่วนปนทรายมันจะสไลด์ง่ายแบบนี้นะครับผม ถ้าเราใช้ตัวกว้าง 2 เมตรลึก 1.5 เนี่ย อันเนี้ยจะพังง่ายนะครับ เพราะว่าด้านบนเป็นคลองสาธารณะนะ เขาเปิดน้ำกันตลอดนะครับ อย่างแปลงข้างๆก็เปิดน้ำผ่านหัวแปลง ด้านท้ายก็มีเหมืองน้ำนะครับ มาถึงตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงวัดฐานความกว้างอยู่ที่ 10 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทางเดินกลางนะครับ วัดฐานกว้าง 3 เมตรนะครับ ตัวแปลงผมก็เก็บให้เรียบๆเนียนๆนะครับผม มันจะสังเกตได้เลยว่ามันจะโค้งไปตามพื้นที่นะครับ บางร่องก็มีน้ำเข้ามาแล้ว น้ำซึมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ อากาศดีนะครับที่นี่ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดดนะครับ <laughs> ก็ใช้เป็นรถขุด2ตัวนะครับ จะไวนิดนึงนะครับ ด้านท้ายมันเป็นเหมือนคลองสาธารณะนะ เจ้าของที่บอกว่าเวลาหน้าน้ำน้ำจะอืดขึ้นมาท่วมนะครับ เราเลย ยกคันกั้นน้ำช่วยนะครับ ยกคันล้อมไม่ให้น้ำเข้ามาในแปลงเรานะครับ ส่วนการแบ่งระยะแปลงนะครับ ผมตั้งต้นจากหัวแปลงด้านบนนะครับ แล้วก็ มาปัดเศษทิ้งด้านท้ายนะครับ ปัดเศษทิ้งด้านแหลมสุดนะครับ ก็จะได้แปลงที่เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือที่ว่ามันซอยตัดไม่ได้ก็จะทิ้งด้านท้ายเลย นะครับ ก็จะได้แปลงใครแปลงมันเนาะเราก็เดินผ่ากลางแบบนี้นะ เพราะว่าน้ำยังไงก็วิ่งถึงกันทั้งสองฝั่ง อ่ะเกือบลืม เมื่อพื้นที่นะครับ มันต่างระดับเป็นชั้นเป็นขั้นบันไดนะครับ ผมก็จะออกแบบวางตัวกั้นนะครับ วางชั้นพักนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ต่ำจากพื้นประมาณ 30 เซนนะครับ ไล่เป็นชั้นเป็นชั้นลงมานะครับ เพื่อ ดักให้น้ำตกล็อกใครล็อกมันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นเศษนะครับ เป็น เหมือนหางหนูนะครับ ปัดผมก็ปัดทิ้งท้ายเลย ก้นร่องน้ำกว้าง 90 เซนติเมตรนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจ้าของแปลงด้วยนะครับ ที่ ไว้วางใจเลือกใช้ทีมงานเรานะครับ งานตามงบจบตามแบบนะครับ ไม่มีบานปลายเหมือนเดิมนะครับ สโลแกนเรา <laughs> ตอนนี้ก็ย้ายเลยนะครับ ออกจากจังหวัดลำปาง ช่วง 6 โมงเย็นวันนี้นะครับ ก็จะไปต่อกันที่ อำเภอไทรงามนะครับ จังหวัด กำแพงเพชรเกือบลืม แปลงนั้นก็จะเป็นงานขุดร่องน้ำกว้าง 1.5 เมตร ลึก 1 เมตรนะครับ แล้วก็ มีสระน้ำ1ใบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ครั้งแรกนะครับที่ลำปาง ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าสนใจงานขุดก็ ยินดีให้คำปรึกษานะพี่ ติดต่อที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับ ทีมงานน.การช่างนครสวรรค์ยินดีบริการครับผม แล้วก็แปลงนี้ก็ขอบคุณพี่เจ้าของที่ด้วยนะครับ ที่ ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ